เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง
มาทางนี้สิเรียงแถวจ้ะ
เรียงแถวยาวลงไปลุ่มครับ
มีแต่
เป็นเห็ดระโงกขาว มีแต่จูมกำลังงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ จูมนี่ โอ้ย พี่น้อง
ป๊าด พี่น้อง
เบิ่งจ้ะ เห็ดระโงกเหลืองหมู่นี่
ระโงกเหลืองหมู่นี่ครับ
เป็นเหลืองๆ เลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้อง
เรียงแถวเลยครับ เป็นจุ่มอยู่
บักหลายดอกนี่จ้ะ เก็บกันจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ และเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า กลับมาพบพ้อกันคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง พาเข้าป่าเลาะหาเบิ่งเห็ดคือเก่านี่ล่ะจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ว่าสิหมานบ่ ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันพุธวันที่ 12 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2566 ครับ พิกัดหมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลไฮคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ หลังจากเมื่อวานนี้ก็หมานเป็นเห็ดระโงกครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่าสิหมานส่ำวานบ่พี่น้อง หรือสิเพิ่นสิยุบไปเลยครับ หรือสิจั่งใดครับ เพิ่นสิออกใหม่บ่พี่น้อง เพิ่นสิออกเพิ่มมาบ่ครับ ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาจอดรถกับคือสิหมานครับพี่น้อง เป็นเห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง
มีแต่จูมใหญ่ๆ จ้ะ
โอ้ย เบิ่งติล่ะครับ ยาวลงไปหลุมเนาะสาวก้อย
จ้ะ
จูมกำลังงามครับ
จูมใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง
เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง
มาทางนี้สิเรียงแถวจ้ะ
เรียงแถวยาวลงไปหลุมครับ
มีแต่
เป็นเห็ดระโงกขาว มีแต่จูมกำลังงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เก็บกันเลยครับ หมู่แรกแหกหมานเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เมื่อวานบ่ได้มาเบิ่งครับ หลงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยลงมาเบิ่งก่อนครับ
จูมนี่ โอ้ย พี่น้อง ให้เพิ่น
เมื่อวานนี้คือสิกำลังโผล่เนาะสาวก้อยเนาะ
จ้ะ
คันมาเมื่อวานครับ
เป็นสิเป็นไข่ก็มี
กำลังโผล่กำลังเป็นไข่แล้วเนาะสาวก้อย
เป็นไข่บ่จ้ะ
สิโผล่ขึ้นเมื่อคืนครับ
อาจสิบ่เห็นเนาะ ถ้าแม่นรุ่นนี้มื้อวานมื้อนี้มาบานเด้อจ้ะพี่น้อง
กำลังงามครับรุ่นนี้
งามแฮง ป๊าดแต่ละจูมบ่าวนัด อิหยังคือคักแท้จ้ะ
มาเบิ่งมื้อก่อนเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เมื่อวานบ่ได้มาครับ
ดอกนี้เพิ่นอยากบานนะเนาะ
ดอกนี้คือสิออกก่อนหมู่ครับ
โอ้ย
มีแต่จูมใหญ่ๆครับ
จูมส่ำกำปั้นจ้ะพี่น้องส่ำแขนพุ่นน่ะ ใหญ่อีหลีเด้อจ้ะ
ไข่เพิ่นบ่สาวก้อยนะ
อุ้ยแม่นเด้อนั่นบ่นะ
แนมไปคือยังเห็นขาวๆ
เพิ่นจนสิสวนแล้วเด้นี่ มันสิโผล่แล้วจ้ะพี่น้อง บักหลายดอกนึงจ้ะ สองจูมจ้ะ ผึ้งดำจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะ ดอกหนึ่งมานะ ดอกน้อยเพิ่นเอาไว้ก่อนเนาะ ดอก ดอกใหญ่จ้ะ
ระโงกเหลืองครับ
จุ่มหนึ่งมานะ นี่จุ่มหนึ่งจ้ะ เก็บเมื่อวานจ้ะ
ก่อแดงครับ
กำลังงามจ้ะ ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ผึ้งดำจ้ะพี่น้อง
ดอกน้อยเพิ่นสิจ่งไว้ก่อนเนาะสาวก้อย
จ้ะ น้อย
เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เพิ่นครับ เป็นจุ่มเลยครับ
งามแฮงเนาะ
จงไว้ก็ บ่ได้เนาะสาวก้อย
จ้ะ
คันจงไว้ได้เนาะ
ไว้เพิ่นใหญ่ได้ไข่อยู่เนาะ
ให้เพิ่นใหญ่ๆกว่านี้ครับ
บู๊พี่น้อง
ผึ้งดำหมู่เดียวครับ
มีแต่งามๆเลยจ้ะ มันสอนให้เนาะ
รุ่นนี้ก็ยังไข่เนาะสาวก้อยเนาะ
จ้ะ
กำลังงามครับ
ขอมือละโงกเหลืองเลยจ้ะ
เมื่อวานบ่เห็นครับ
ลายดอกนี้ จูม
ผึ้งดำก็มีแต่จุ่มๆเนาะ
จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ มีแต่ขาใหญ่ๆ ปู สมบูรณ์ทั้งน้องบ่าวนะ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ บ่าวนะ มีแต่จูมงามๆจ้ะพี่น้องบัดนี้ คุณจ้ะ ดอกงามมากจ้ะผึ้งดำ หมดก็มากินเห็ดเนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ขาตุปุจ้ะพี่น้อง มันดอกใหญ่กันจ้ะ โอ้ยขา อันซ่อนดีๆจ้ะพี่น้อง
มีแต่จูมครับ
ขาก็ใหญ่ๆเนาะ พุ่นจ้ะเบิ่งทีละ
แกงแซ่บเด้อเนาะสกอยเห็ดผึ้งดำ
จ้ะ
มื้อนั้นบ่าวนัดเอาไปแกงครับ
งามเลยจ้ะ ระโงกเหลืองจ้ะ
อยู่นี่อีกสองครับ
อยู่ใกล้ๆกันเลยจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ พี่น้องพี่น้อง
หมู่ที่ได้เก็บได้หลายเนาะสกอย
เรากว่าสิเปิดให้เบิ่งก่อนเด้อจ้ะ นี่ล่ะ
รอบนี้บ่ปานใดเนาะ
มันสิมีจักดอกเนาะ เดี๋ยวนะ
รอบก่อนนี่เป็นเหลืองๆเลยเนาะสกอยเนาะ
จ้ะ
โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
เป็นจุ่มเลยครับอยู่หัน
อยู่นี่ผัดเป็นจุ่มจ้ะบัดนี้ โอ้ยงามแฮะ
โอ้ย
นี่บ่นี่บ่าวนะ อยู่นี่เพิ่นบ่เกิด
อยู่หันที่งามแห้งครับ
งามเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นจุ่มเลยพี่น้อง
นี่นะ
โอ้ เป็นเหลืองๆครับพี่น้อง
เรียงแถวนอกมาทางนี้จ้ะพี่น้อง
ออกซ้ำรอบก่อนบ่ซอกก่อน
สิหน่อยก็รอบก่อนอยู่เนาะ
สิน้อยก็รอบก่อนเนาะ รอบก่อนหลายกว่านี้ครับ
รอบก่อนทั้งไข่เพิ่นพร้อมเด้ นี่ก็แม่นเด้
แต่ว่ารอบนี้เห็ดระโงกแดงยังเห็นเนาะ
จ้ะ
เห็นเห็ดระโงกเหลืองก่อนครับ รอบก่อนนี่ได้เก็บพร้อมกันกับพี่น้องกับเห็ดระโงกแดง เก็บเห็ดระโงกแดงก่อนค่อยแนมมาเห็นเห็ดระโงกเหลืองฝั่งนี้เนาะ
จ้ะ แดงโดงเนาะ
เมื่อวานสิเป็นไข่เนาะสกอย
เมื่อวานก็มาเนาะบ่าวนะ
เมื่อวานมันมาเบิ่งอยู่ครับบ่เห็น
ส่องเบิ่งอยู่จ้ะพี่น้อง เมื่อวานเพิ่นบ่ทันขึ้นเด้
หมู่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่เนาะสกอย หลายแต่หมู่ละ 2-3 ดอกครับ หมู่เป็น 10-20 ดอกนี่ เห็นห่างๆเนาะ เห็นหน่อยครับ
รอบนี้ออกหมู่บ่ค่อยใหญ่จ้ะ บางหมู่ก็เกิดดอกหนึ่งเนาะ ก็บ่เห็นหมู่เพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง
มีหมู่นี่เนาะสกอยหมู่ใหญ่ครับ
จ้ะ
หมู่ที่เก็บมื้อเช้านี่หมู่ละดอกครับ หมู่ละดอกสองดอก
แล้วก็เห็ดระโงกขาวหมู่นั่นเนาะ ใหญ่จ้ะพี่น้องหมู่ที่ต้นคลิปเลยจ้ะ
เก็บ หมู่แรกเนาะ หมู่แรกเห็ดระโงกขาวหมู่นั้นหมู่ใหญ่อยู่ครับ
ใหญ่
นอกนั้นก็เห็นหม่องละดอกสองดอกครับ
จูมงามๆเนาะ ขาใหม่จ้ะ ตอนนี้ขึ้นได้บ่เบิด เพราะฮากไม้เพิ่นหลายเนาะ เกิดใน ป่าตะลกโคกจ้ะ
ดอกนี้บ่เห็นครับ
บ่าวนัดเพิ่นเหยียบ
เผิ้งหน้าห่อเผิ้งสาดครับ
ปีนี้บ่ทันเห็นออกหลายอยู่เนาะ เห็นออกห่างๆจ้ะ ผึ้งดำสองจูมจ้ะ แต่ว่าบางหม่องเพิ่นก็ยังบ่ทันออกเนาะ
เมื่อวานอยู่นี่ก็มาเบิ่งครับบ่เห็น
มามื้อนี้จั่งเห็นจ้ะพี่น้อง
หม่องออกหล้าออกหลังเนาะ
จ้ะ
หม่องออกก่อนก็ออกครับ หม่องยังทันออกก็มีครับ
พี่น้อง
เรียงแถวเลยครับเป็นจุ่มอยู่
บักหลายดอกนี่จ้ะ6ดอก7ดอกเนาะ เก็บกันจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ ระโงกเฮาจ้ะพี่น้อง งามแฮงจ้ะ
มีแต่เห็ดระโงกครับ
ข้างล่างเป็นเห็ดระโงกขาวเนาะ ข้างเทิงมาได้เป็นสีเหลืองจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งจ้ะ
ตานี้ที่หลายเป็นเห็ดผึ้งดำเนาะสกอย
จ้ะ
มีแต่จุ่มๆครับ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดก่อดอกหนึ่งครับ อำสอนแต่ตาเห็ดระโงกครับ มีแต่จุ่มๆครับ มื้อนี้บ่ค่อยมีไข่ปานใดเนาะสกอย
จ้ะ
ส่วนหลายสิเป็นจูมครับ
ดอกยังอยู่ครึ่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
ผึ้งนกยูงครับ
ดอกงามมันจ้ะพี่น้อง ปุ่นแต่จูมนึง กอแดงจ้ะพี่น้อง
กอแดงนี่ก็ยังย่างอยู่เนาะ
จ้ะ จุ่มงามพร้อมเนาะ
ดอกหลาเพิ่นครับ
อีกดอกนึงจ้ะ แต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกันกับสาวกอยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮากันเลยจ้ะพี่น้อง หมานสุดๆจ้ะ ตานี่ก็สิมีแต่เห็ดระโงกล้วนๆจ้ะพี่น้อง ก็ได้เห็ดระโงกขาวหมู่ใหญ่ๆหมู่หนึ่งจ้ะ เห็ดระโงกเหลืองนี่ได้หมู่ใหญ่อยู่สองหมู่จ้ะพี่น้อง นอกนั้นก็เป็นหมู่สองดอกสามดอกจ้ะ แต่ว่าบางหม่องก็ยังบ่ทันเห็นออกอยู่เด้อจ้ะ ตานี้เฮาเป็นเห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเห็ดรวมๆจ้ะ แต่หลักๆก็สิเป็นเห็ดผึ้งดำจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกจุ่มๆงามๆเลยจ้ะ ผึ้งดำผึ้งขาลายจ้ะ เห็ดผึ้งนกยูงก็ได้สามดอกจ้ะ แล้วก็ได้เป็นเห็ดก่อแดงจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะมื้อนี้ ได้หลากหลายเห็ดอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดระโงกก็หมานกว่ามื้อวานอยู่จ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะพิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้ะมื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะสาวก้อย
จ้า
มื้อนี้ว่าแต่สิบ่หมานครับพี่น้องหมานกว่าเมื่อวานครับ เมื่อวานได้บ่เต็มตาดีปานใดเนาะสาวก้อย มื้อนี้ได้จนเต็มตาครับเห็ดระโงก บ่าวนัดคิดว่าแต่เพิ่นสิออกแบบว่า เก็บมื้อเดียวแล้วก็เบิดไปเลยครับ แต่ว่ารอบนี้ก็ออกหลายมื้ออยู่ครับพี่น้องออกหลายกว่ารอบก่อนอยู่ครับรอบนี้ คือยังออกไปเกือบเบิดทุกหม่องอยู่เนาะ แต่ว่าหากออกหมู่บ่ค่อยใหญ่ครับหมู่ใหญ่นี่ส่วนน้อยครับพี่น้อง ออกห่างๆครับหมู่ใหญ่เพิ่น ส่วนหลายสิเป็นหมู่ละ2-3ดอกครับหมู่ละดอกก็มีครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับเป็นคลิปของวันที่ 12 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2566 ครับ พิกัดหมายที่มามื้อนี้ป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ